มา เดี๋ยววันนี้เราจะไป ปฏิบัติภารกิจนะฮะยึดป้อมให้กับ มันชื่ออะไรนะ มันชื่ออะไรไม่รู้เบอร์นาร์ดหรือเปล่าวะ ทำการยึดป้อมนะฮะ โดยใช้ดาบสองมือนะฮะ ลองดูว่าแต่ จริงๆดาบสองมือนี่มันแรงจริงนะฮะ แต่ว่า ผม เป็นคนชอบใช้โล่นะเพราะว่า <laughs> มันลดการป้องกันลงนะ แต่ก็ตีแรง เพราะงั้นต้องมีการหลบอย่างคล่องตัวนะ มี เม็ดสีทอง แล้วก็ หัวฟักทองเฝ้าประตูอยู่ ทหารอีกนิดหน่อย เราจะค่อยๆนะครับอย่าไม่รู้ตัว เสื้อป้าย เนี่ย นะครับเราจะเพราะว่าเราจะป้องกันตัวเองไม่ได้นะถ้าเราใช้ดาบสองมือนะเก็บก่อนนะครับ ตีแรงก็จริงนะแต่ว่าโอ้ติดหัวดูเนี่ย เราก็จะไม่สามารถกันการโจมตีได้นะโอ้โหครึ่งหลอด จ้า มา เฮ้ยทำอะไร โอ้ย นี่แหละครับ โอ้โห ฝึกซ้อมนี่เสียงทีเดียวฮะ ไม่รู้ว่าปราบบอสจะทำวิธีนี้ได้หรือเปล่านะ <laughs> ไปขึ้นข้างบน <coughs> พกดาบอะไรเล่ม ยิงก่อนนะมีหนู โหถึกจังหนู ฮันแน่ เฮดช็อต เจอกับธนู sniper ป้อมไฮ บาย ยังได้ยินเสียงหนู เฮ้ยโอ้โหตกใจครับตกใจ ไอ้ ทางกูตกใจ อยู่ๆก็วาร์ปมา นี่มันมาตั้งนานแล้วเราไม่เห็นนี่ตัวอะไรวะเนี่ย หมาป่า อย่าบอกนะเดี๋ยวต่อไปเราต้องเจอตอนมันเป็นๆน่ะ ไม่มีอะไร เหมือนมีเสียง อ๋อคนยิง บาริต้า เฮ้ยโอ้โหต้องใช้โล่แล้วโอ้ โหระยะไม่ได้ แหม ดาบสองมือไม่ถนัดจริง อย่าไปเจอหนูในที่แคบ เฮ้ย สวย ฮันแน่ทำอะไร เฝ้าของ คู่มือประดิษฐ์ ป้อมยุคกลาง บาริต้า เขาตายหมดแล้ว ตายไป มันมีของ บอสบอสบอส ใจเย็นนะบอส เก็บของก่อนนะครับ ได้ข่าวว่าโหด แล้วก็จะมี เท่าสงครามที่เราอยากได้มาติดดาบซามูไรของเรานะ โห แกต้องเจอ กอดิก โอ้โห โอ้โห เลือดออกด้วย เกือบมิดหลอด แกโดน โอ้ไม่เข้าเลยปะ สวยนี่ ลูกหิตฟาดฟัน ใช้เลือด มาสร้าง damage ทำ damage ต่อศัตรู แต่ เราก็จะเสียเลือดไปด้วย <laughs> เป็นการแลก ทำไฮนี่รู้สึกจะแจก เหรียญครึ่งซีกไว้สำหรับเปิด แท่นยกใหญ่หรือเปล่าจำไม่ได้ เย้ยตกใจ มึงวาร์ปอย่างนี้เลยเหรอ ใช้สองตัวนี้ นึกว่าศัตรูทุกที ครึ่งซีก อีกซีกอยู่ไหนก็ไม่รู้ จำไม่ได้ละ ไป แล้วเราก็จะไป รายงานความ สำเร็จนะฮะในการยึดปั้ม มาละ ไหนสิ
Ah, I've been waiting for you with bated breath. Did you manage to recapture my fort? Oh, excellent news. Just wonderful. And the knight's dead to boot. Well done, my friend. Well done indeed. I knew I was right to trust you. Now, here's your reward,
ไหน
as promised.
ให้อะไรเรา
Go ahead. It's all yours.
ดาบสั้นทองเหลืองเก๊กก๊อก โอ้โห
Right then, time for me to head to the fort. I've much to do. First, I'll have to re-establish communication with the demi-humans. What's that look? You don't believe me? Well, under the Erd Tree, commingling with the demi-humans is made possible. Even the vulgar shall not be left behind under the rule of true order.
แน่ใจแก
Which is why I, Kenneth Haight, next in line as the rightful ruler of Limgrave, have sworn to uphold it.
เคนเนตไฮ
Just you watch, my friend. Just you watch. Ah, yes. I've been meaning to ask, would you like to enter my service? I see bright things in your future, stout warrior. Enter into my service, and who knows? Perhaps sometime. What say you? A fine...
มา รับใช้ไป
Very well, very... I knew I saw. I shall await you. We shall hold a ceremony for your knighting there, and I see great things ahead. Right then, time for me to... I've much to do.
โอเค ไปที่ป้อมอีกครั้งหนึ่ง แกบริหารป้อมยังไง โอ้โห บริหารจนมีลูกน้องบานเลย มนุษย์ ตาแดง อะไรแล้ว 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 โอ้โห เยอะมาก เยอะจริง เยอะจัง เยอะจริง เยอะจัง บาสต้าหายไปแล้ว อ้าวหายไม่อยู่ตรงนี้ เคนเนตไฮ
Ah, you, is it?
เดี๋ยวเลย
I suppose you must have seen it by now, yes.
ไปดู มาแล้วใช่ไหมสถานการณ์
The sorry state of my fort.
ของป้อมข้อ
Oh, indeed, it is a foul,
ดินแดนที่ไร้ซึ่ง
hateful land to be without a ruler.
ราชา ช่างน่าสลดใจ นัก
One must be found, with haste, and not that awful But a true and stalwart lord of the proper lineage to take the reins of Limgrave. I'm sorry to have lifted your hopes, but I haven't the authority to raise you to knighthood as things stand. The great Kenneth Haight issues his sincerest apology. But now, I must begin my search post-haste for a true and stalwart lord of the proper lineage to take the reins of Limgrave.
โอเค เราก็ปล่อยเขาอยู่ไป
I must begin my search post for a true
เราก็ไปทำภารกิจอื่นต่อ อ๋อ ใช้ดาบ ศรัทธา ก็ว่าแสงอะไรที่ตัว เป็นบัฟของเท่าสงคราม โอเค นี่ไงล่ะ เท่าสงคราม โลหิตฟาดฟัน ก็ เราจะมา นี่ สุนัขล่าเนื้อนะฮะ คุกปิดผนึก เราจะเอาดาบเล่มนี้ไปปราบบอสกันนะครับ ไม่ใช่บอสเดเราจะเอาไปปราบ ไอ้เจ้าพิมพ์หลอมนะ ซึ่งทำดาบสมุไร ยากที่จะจัดการมันได้นะ เราจะต้องใช้ดาบเล่มนี้ของ อัศวิน สุนัขล่าเนื้ออะไรสักอย่างนะ เดี๋ยวเราให้บายมาช่วยนะครับ ทำภารกิจบายแล้วบายจะมาช่วยเรานะฮะ มาแล้วครับ อัศวิน
Darrow.
สุนัขล่าเนื้อ
Justice. No. This is where it ends for you.
ปึ้ม บายไม่ต้องก็ได้มั้ง บาย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว บาย บายมันจะตายแล้ว <coughs> ไอ้ ร่วมมือกันได้ดี มาแล้ว เดี๋ยวตีบวกเลย สุนัขเนื้อลื่นไหนนาย
<sighs> Right.
เสร็จแล้วก็
There you are. Not to work for it, but it's done.
บาย
You say I'm not a man of my word.
อันนี้ไป
Here's your prize.
ให้อะไรอีกแล้ว ดีมาก
Oh, yes. I should say, if you venture north to Raya Lucaria and come across a venerable blacksmith who's a little on the large side, tell him I sent you, and he'll be sure to treat you right.
I owe you one, I reckon. That's enough chit-chat for now. It's time we parted ways. That's enough chit-chat for now. It's time we parted ways.
โอเค เดี๋ยวก็เจอกันใหม่นะบาย ตัวโคตรใหญ่ มันจะสู้กันได้ยังไง โอเค เดี๋ยวมาปราบไปนี่ก่อนนะครับ นักล่ากระดิ่งนะฮะ โดยการปรับ ให้เป็นตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็โอเค คน อัศวินตรงนี้หายไปแล้ว นะมา กระท่อมเรียนรู้สู้ศึกตอนกลางคืน ตัวนี้จะเป็นตัวแรกนะครับโอ้โห ค่อนข้างจะ เก่ง โอ้ย เดี๋ยว ไม่ นี่ต้องแก้ผ้าสู้ ไม่ได้หรอก เราต้องตีให้เร็วตีให้แรง แล้วหลบให้เร็วที่สุด ย่า เสื้อผ้าไม่เกี่ยว โอ้ย damage เท่ากันหมด นั่นแหละ เครื่องป้องกันไม่มีผล ย่า เฮ้ยโอ้ยโอ้โห นายแหกไป จะตายแล้ว หลบให้ได้ นี่แน่ เราก็จะได้กระดิ่งขายของมา เอาไปให้ป้า ป้าสองหัว เรียบร้อย สำหรับภารกิจแน่ นี่กลับแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไป อ๋อใช่ ใช่ นก อะไรนะวิหกมรณะไอ้ หกมรณะเหรอ จริงๆต้องใช้ ดาบธาตุศักดิ์สิทธิ์นะมาสู้เนี่ย แต่ว่า อันนี้ก็ได้ไหม ได้ยังไง โอ้โห ใจเย็นนะครับ เยอะอยู่ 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 ขอให้ตีโดน โอ้โห หน้าแหก โอ้โห ใจเย็นนะครับ ปักษา มันจะเรียกวิหกอะไรอ่ะ ปักษามรณะ ย่า ย่า ความจำไม่ดี เจ้าชื่ออะไรข้า อย่ามายุ่งกับ แกะ แกะ ต่อไป เฉพาะวันนี้นะครับ จัดไป2ตัวนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ